ชาวราศีมีน ฟ้าลิขิตมาเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณในเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับ การงาน การเงินความรักจะเป็นอย่างไรนะครับ คุณต้องฟังให้ดี เพราะคำตอบที่คุณได้จากผมอาจพลิกดวงของคุณในเดือนนี้ได้เลยก็เป็นได้นะครับ สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่านครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับสำหรับคำทำนายดวงตามตำราของไทยโบราณ วันนี้ผมจะขอทำนายดวงสำหรับท่านที่เกิดในราศีมีน จะเป็นการวิเคราะห์ดวงครับประจำเดือนกุมภาพันธ์ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกันนะครับ ราศีมีนครับได้แก่ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ ยี่สิบ มีนาคมนะครับ แต่ก่อนจะพบกับคำทำนายดวงครับ ท่านไหนที่เข้ามาเจอผมวันนี้ครั้งแรก อย่าลืมกดติดตาม กด ซับสไครบ์ ของทางช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดสำหรับการรับชมคำทำนายดวงใหม่ๆ รับพลังงานดีๆ รับสิ่งดีๆ จากทางผมแน่นอนนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เรามารับชมคำทำนายดวงกันได้เลยนะครับ ดวงด้านการงานครับ สำหรับคนที่ทำงานประจำนะครับ เดือนนี้งานของคุณเนี่ยจะต้องการความละเอียดความรอบคอบเป็นพิเศษมากๆนะครับ คุณอาจมีโปรเจกต์ใหญ่หรือภารกิจใหม่ที่คุณต้องรับผิดชอบมากขึ้นนะครับ การสื่อสารกับหัวหน้าและเพื่อนร่วมงานเนี่ยต้องชัดถ้อยชัดคำชัดเจนนะครับ เพื่อป้องกันความเข้าใจผิดนะครับ ผมอยากให้คุณระวังการโดนจับตามองนะครับ จากผู้หลักผู้ใหญ่ในองค์กรให้ดีนะครับ แนะนำเลยนะครับว่าช่วงนี้คุณต้องงัดคุณต้องโชว์ศักยภาพที่คุณมีอยู่ออกมาให้เต็มที่นะครับ เพราะจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ดีสำหรับคุณในอนาคตที่นี่ได้เลยนะครับ สำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าฟรีแลนซ์นะครับ ธุรกิจของคุณเนี่ยมีเกณฑ์จะขยับขยายหรือว่าเจอโอกาสใหม่ๆนะครับ โดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์นะครับ การค้าการขายหรือบริการต่างๆเนี่ยนะครับ คุณต้อง อยู่ผมอยากให้ระวังในเรื่องของเอกสารสัญญานะครับ แล้วก็การเจรจาทางการเงินเนี่ยนะครับ พยายามนะครับ คุณต้องพยายามอย่าตัดสินใจลงทุน หรือว่าเพิ่มการลงทุนอะไรอะไรบางอย่างที่มันยังมีข้อมูลไม่ละเอียด ยังมีข้อมูลไม่ครบถ้วนนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำให้เพิ่มเติมเนี่ยนะครับ ผมอยากให้คุณหาที่ปรึกษาที่มีประสบการณ์สูงๆนะครับ เพื่อช่วยคุณพิจารณาด้านความเสี่ยงในด้านต่างๆได้นะครับ ส่วนดวงด้านการเงินนะครับ ในเดือนนี้นะครับค่อนต้องบอกว่าค่อนข้างผันผวนนะครับ มีทั้งรายรับและรายจ่ายที่ไม่ได้คาดคิดเข้ามานะครับ เรียกได้ว่าใช้คำว่ารายรับเนี่ยก็ยังมาคงที่นะครับ แต่รายจ่ายเนี่ยนะครับก็ต้องระวังรายจ่ายที่ไม่คาดคิดที่จะเข้ามาได้นะครับ ผมแนะนำให้คุณวางแผนการใช้จ่ายเนี่ยให้ดีนะครับ โดยเฉพาะรายจ่ายที่เกี่ยวกับการเดินทาง หรือการซ่อมแซมสิ่งของอะไรต่างๆนะครับ คุณจำเป็นต้องเก็บเงินสำรองไว้นะครับ เพื่อสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับ โชคลาภก็มีให้เห็นบ้างนะครับ แต่ต้องระวังการเสี่ยงโชคที่เกินตัว พูดง่ายๆนะครับ ไม่ต้องไปหวังมากนะครับ คุณไปเน้นในเรื่องของการทำงาน ไปตั้งใจในเรื่องของการทำงาน โชคที่ดีของคุณคือโชคจากการทำงาน ถ้าคุณทำมันได้ความทำมันด้วยเต็มที่เต็มกำลัง เต็มความสามารถ อันนั้นคือโชคของคุณมากกว่านะครับ ส่วนดวงด้านความรักนะครับ คนโสดครับ เดือนนี้คุณมีโอกาสที่จะได้เจอคนใหม่ๆนะครับสิ่งที่จะเจอเนี่ยจะเจอจากกิจกรรมการเข้าร่วมกิจกรรมสังคมหรือว่าการเดินทาง แต่ก็อย่ารีบร้อนในการพัฒนาความสัมพันธ์อะไรเนี่ยให้เร็วจนเกินไปนะครับ พยายามใช้เวลาเรียนรู้ซึ่งกันและกันให้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ เพราะบางคนเนี่ยอาจดูดีนะครับ ดูดีดูหล่อดูสวย แต่ไม่ได้จริงใจกับคุณนะครับ คุณต้องระวังการถูกหลอกลวงนะครับ จากคนที่เข้ามาหวังผลประโยชน์จากคุณอันนี้ต้องระวังไว้ด้วยนะครับ ส่วนคนที่มีคู่นะครับความสัมพันธ์จะมีทั้งด้านที่ดีและด้านที่ตึงเครียดนะครับ เล็กน้อยใช้คำว่าเล็กน้อยนะครับ อาจมีความไม่เข้าใจกันจากเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับ ซึ่งระวังว่าเรื่องเล็กๆเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้นะครับ ถ้าคุณไม่ได้เป็นคนที่ใช้เหตุใช้ผลในการคุยกันนะครับ แนะนำเลยนะครับให้คุณพูดคุยกันด้วยเหตุ พูดคุยกันด้วยผลนะครับ และพยายามหมั่นเติมหวานหมั่นเติมความรักด้วยกิจกรรมที่ทำร่วมกันแล้วมีความสุขนะครับ ส่วนสุขภาพพลานามัยนะครับ โดยรวมก็ถือว่ายังดีนะครับ แต่ต้องระวังปัญหาเกี่ยวกับการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอ แล้วก็อาการปวดหัวจากความเครียดนะครับ หากคุณมีปัญหาเกี่ยวกับสายตาหรือว่าไมเกรนเนี่ยนะครับ ควรไปพบแพทย์เพื่อตรวจเช็คนะครับ เพราะคุณจะปวดหัวมากขึ้นกว่าเดิมในเดือนนี้ นอกจากนี้นะครับ คุณควรหมั่นออกกำลังกายแบบเบาๆนะครับ อย่าไปออกกำลังกายหนักนะครับ หรือจะปวดหัวมากกว่าเดิมนะครับ ออกกำลังกายเบาๆเพื่อเพิ่มพลังงานให้กับร่างกายนะครับ เพิ่มความสดชื่นความเฟรชชี่ให้ร่างกายเรานะครับ เดี๋ยวเรามาดูเคล็ดลับเสริมดวงนะครับ ว่าเราจะเสริมเราจะมูยังไง เราจะปังมากๆในเดือนนี้นะครับ คุณนะครับควรทำบุญนะครับ เกี่ยวกับการศึกษา เช่นบริจาคหนังสือหรือว่าทุนการศึกษานะครับ ตรงนี้จะช่วยเสริมดวงด้านการงานคุณให้เด่นขึ้นกว่าเดิม ให้ปังกว่าเดิม ดวงการงานคุณเด่นอยู่แล้ว ถ้าคุณเสริมแบบนี้คุณจะเด่นคุณจะปังมากกว่าเดิมนะครับ ส่วนเครื่องรางของขลังที่นำโชคคุณได้ จะเป็นพระปางพระปรางประธานพรนะครับ อันนี้คือจะนำโชคคุณได้นะครับ สีที่เสริมดวงคุณเนี่ยจะเป็นสีเขียวและสีม่วงนะครับ สองสีนี้จะช่วยเพิ่มพลังงานด้านความคิดสร้างสรรค์และก็โชคลาภนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ แต่อย่างที่ผมย้ำมาทุกๆคลิปเลยนะครับ การที่เราจะทำบุญเสริมดวงหรือทำอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับ คุณต้องย้อนกลับไปนะครับ ว่าคุณได้ดูแลคุณพ่อคุณแม่ บิดามารดาครูบาอาจารย์ดีแล้วหรือยังนะครับ ถ้าดูแลดีแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับ แต่ถ้ายังคุณต้องดูแลท่านให้ดีก่อน ให้ท่านกินอิ่มนอนหลับมีความสุขนะครับ happy ending นะครับ อันนี้จะเป็นถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับ พรใดๆที่คุณจะขอพรสิ่งแรกที่คุณจะขอ ขอกับใครก็ขอกับพ่อกับแม่บิดามารดานี่แหละนะครับ อันนี้คือพรที่ประเสริฐพรที่เลิศนะครับ พระในบ้านคือพรที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ จะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ ที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ง่ายนะครับ ใครที่ทำบุญทำทานอะไรเยอะแยะ โอ้ทำไมมันทำบุญไม่ได้บุญสักทีทำไมไม่ปลดล็อก คุณอาจจะพลาดข้อนี้ไปนะครับ ในเรื่องของการดูแลพ่อแม่บิดามารดานะครับ การขอพรจากคุณพ่อคุณแม่ ถ้าคุณพลาดข้อนี้นะครับ คุณข้ามไปข้ออื่นเลยเนี่ยคุณอาจจะเจอปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่างเข้ามาขวางกั้นได้ อันนี้ผมต้องฝากต้องเตือนไว้นะครับ โดยภาพรวมนะครับ ผมขอสรุปเลยครับว่าชาวราศีมีนเนี่ยนะครับ ในเดือนนี้คุณต้องจัดลำดับความสำคัญนะในชีวิตให้ชัดเจนขึ้นกว่าเดิมนะครับ การใช้สติและความรอบคอบเนี่ยจะช่วยให้คุณก้าวผ่านทุกปัญหาไปได้ด้วยดีเลยนะครับ สิ่งสำคัญเลยคุณอย่าลืมพัฒนาตัวเองนะครับ ในด้านที่คุณขาดในด้านที่คุณยังไม่ได้เก่งนะครับ และก็ต้องพยายามเปิดใจนะครับ รับสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคุณ แล้วชีวิตคุณจะเจริญก้าวหน้าไปได้อย่างแน่นอนนะครับ ผมยืนยันเลยนะครับ และสุดท้ายนี้ครับ ผมขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ ที่ทุกคนทุกท่านเคารพนับถือครับ อำนวยอวยชัยอวยพรครับ ให้คุณประสบความสำเร็จร่ำรวยเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้าน ภายใน สาม วัน เจ็ด วันครับ ที่สำคัญผมขอให้คุณและครอบครัว มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ครับ อย่าเจ็บอย่าจน ขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมรับฟังสวัสดีครับ